สวัสดีครับพบกับผมวินเพชรยนต์รถครอบครัวที่คุณมั่นใจใครกำลังมองหาเจ็ดที่นั่งสวยๆคุ้มๆเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับสาวก Fortuner ถามหา Legender กันมาเยอะขอแนะนำเลยครับเข้ามาใหม่ Fortuner สองจุดสี่ วี นะครับรุ่นนี้ได้เป็นรุ่น Legender เลยปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคันนี้เป็นรถหน่วยงานเช็คระยะศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเลขไมล์แสนเดียวเท่านั้นเองนะเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณเจ็ดสิบโลครับนี่คือรถสวยหน่วยงานประวัติศูนย์ที่คุณตามหานะครับคันนี้ป้ายแดงออกห้างเกือบเกือบล้านแปดนะครับแต่วันนี้ค่าตัวคุ้มๆไปเลยนะครับเพียงหนึ่งล้านกับ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองประหยัดไป เจ็ดแสน เลยที่สุดของความคุ้มค่าเลยครับคันนี้นะใครหาอยู่นะครับฟรีดาวน์ได้สำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับผ่อนเดือนละประมาณ สองหมื่น เท่านั้นเองนะรายได้ สี่หมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะครับไม่ต้องค้ำเบอร์โทรด้านล่างโทรได้เลยครับศูนย์ หก สี่ หก เก้า หก หก สาม สาม ห้าครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้ลูกค้าต่างจังหวัดทั่วไทยครับเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยครับสะดวกสบายมั่นใจได้นะครับซื้อรถกับวินเพชรยนต์ครับคุณจะได้แต่รถเกรด A สวยๆแบบนี้ไว้ใช้แน่นอนนะครับนี่ฮะถามหากันมาเยอะกับ Legender นะครับขายดีอันดับหนึ่งเลยขับยังไงก็มีทรงขับยังไงก็เท่โฉมนี้ขับอีกสิบปีก็ไม่ตกรุ่นนะครับคุ้มค่าน่าใช้แค่ไหนไปกันเลยครับนี่ฮะโฉมนี้นะครับไฟหน้าหล่อๆเท่ๆสไตล์ Legender แบบนี้นะครับได้เป็น Projector Lens นะครับแล้วก็เป็นชุดไฟ Daylight นะครับ Daytime ไฟหรี่ไฟเลี้ยวครบชุดในตัวนะครับนี่ฮะเป็นแบบ แอล อี ดี ให้เรียบร้อยยกชุดเลยด้านล่างนะครับนี่ฮะได้เป็นไฟตัดหมอกมาให้นะครับกระจังหน้ากันชนหน้านี่ฮะดีไซน์ใหม่เลย Legender ถือว่าสวยมากนะครับออปชั่นเพิ่มเติมตรงนี้มีกล้องสามหกศูนย์ให้ด้วยนี่ฮะด้านหน้าโอ้โหออปชั่นไม่ธรรมดาครับคันนี้นะผิวพรรณสันเหลี่ยมคมตัวรถนะครับสวยตรงคมเดิมแน่นอนนะครับรถทุกคันของเรานะครับคัดพิเศษเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสีเครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนครับเล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์ไม่มีชำรุดสูญหายนะครับจะซื้อรถมือสองทั้งทีต้องซื้อรถกับบริษัทใหญ่ที่ไว้ใจได้นะครับเพชรยนต์เปิดทำการมาแล้ว ยี่สิบห้า ปีครับบนพื้นฐานของความเป็นมืออาชีพคัดรถสวยด้วยใจนะครับลูกค้าซื้อไปนะมากกว่าหมื่นรายทั่วประเทศนะครับเข้ามาซื้อที่เพชรยนต์เพราะอะไรฮะนี่ครับเขามั่นใจในเรื่องตัวรถนะครับว่าซื้อไปแล้วเนี่ยไม่ต้องซ่อม ซื้อไปแล้วนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำมั่นใจแบบนี้เพราะว่ารถมือสองตอนนี้ในตลาดมีเยอะนะฮะแต่ถ้าซื้อมั่นใจต้องซื้อกับวินเพชรยนต์เท่านั้นไปกันต่อเลยครับสวยมากนะครับตรงนี้สังเกตนะครับด้านล่างเขาจะมีเป็นชุดไฟนะครับ แอล อี ดี เป็นไฟเลี้ยวให้โอ้โหเท่มากฮะยาวๆแบบนี้นะครับตรงบริเวณชุดกันชนล่างด้านหน้านะฮะเชื่อมโยงกับตัวโป่งซุ้มล้อเห็นไหม นะครับเรียกว่าเรียบหรูดูดีไม่ต้องใหญ่เทอะทะนะครับแบบนี้ใช้ได้เลยที่สำคัญนะครับจุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือยางกับชุดเนี่ยฮะชุดช่วงล่างชุดล้อนะครับได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานเลยนะครับหน้าเงาซอกเทาแบบนี้ two-tone นะครับติดยาง Dunlop Grantech มาให้เรียบร้อยแล้วโอ้โหนะครับเฉพาะชุดยางอย่างเดียวนี่ก็เรียกว่าคุ้มค่าแล้วนะครับได้ปีใหม่ดอกลึกๆใช้อีกยาวเลยนะครับได้เป็น Grandtech เอ ที ไฟว์ ด้วย โอ้โห จัดไปเลยครับปีกนกโช้คอัพด้านในอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์แน่นอนนะครับ รถทุกคันเนี่ยคือเราคัดมาแล้ว นะครับ เกรด A แน่นอนนะครับ แล้วก็ก่อนออกรถนะ เรามีเปลี่ยนนะครับของเหลวน้ำมันเครื่องต่างๆ ให้เรียบร้อยเลย ยางเราเติมลมไนโตรเจนให้ทุกคัน มั่นใจได้นะครับ แบตเตอรี่ ซี ซี เอ ต่ำหรือว่าเกินอายุ เราเปลี่ยนให้ทันทีนี่ฮะมั่นใจได้นะครับ ไปกันต่อเลย ด้านข้างนะครับนี่ฮะตรงกระจกนะครับ กระจกเป็นกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานเลยรอบคันนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักมาแน่นอนแล้วครับ เราเช็คมาแล้ว สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด มั่นใจได้นะครับ กระจกข้างเป็นแบบพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ ได้เป็นไฟ แอล อี ดี แล้วก็มีกล้อง สามหกศูนย์ ให้ นี่ฮะข้อสังเกตนะครับ Legender ออปชั่นจะเยอะกว่าชาวบ้านเขา ต้องบอกอย่างนี้ นี่ฮะหารถไปเที่ยวหน้าหนาวนะครับ หรือว่าใช้ในชีวิตประจำวัน คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน นะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละประมาณ สองหมื่น นะครับ ใครอยากได้ดอกเบี้ยประหยัดนะ เริ่มต้นที่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ มีให้สำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับ มีให้ หรืออยากจะผ่อนยาวๆ สบายๆ แปดสิบสี่ งวดก็จัดให้ได้ มีสถาบันการเงินชั้นนำนะครับ มากกว่า สิบ แห่ง ประจำอยู่ที่เพชรยนต์นะครับ ของเราเป็นเต็นท์เกรด A นะ เป็นเต็นท์เกรด A ระดับประเทศได้ดอกเบี้ยเรทต่ำสุดด้วยนะครับ ถัดมากุญแจได้เป็นแบบ Smart Entry นะครับ Smart Keyless นะครับ เปิดออกมาตรงนี้นี่ฮะ ด้านใน โอ้โห Legender คันนี้นะครับ ด้านในนะครับ ดีไซน์สวยๆนะฮะ เป็นเบาะแบบ two-tone ดำแดง ให้อารมณ์สปอร์ต ใครหารถนะครับ นี่ฮะ รถหน่วยงานนะครับ คันนี้เป็นรถผู้บริหารนะ เอาไว้นั่งตรวจการจัดไปเลยนะครับ คันนี้ ถัดมานะครับ ด้านข้างนี่ฮะ ได้เป็นวัสดุพลาสติกนะครับ ตัดสลับกับหนังบุนุ่ม two-tone แบบนี้ฮะ สีแดงดำสวยๆนะครับ เดินด้ายแดงสวยๆนะ เอ่อ ด้านล่างนะครับ มีที่วางขวดน้ำใบใหญ่นะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรวางได้เลย นี่ฮะ ชุดลำโพงกลางมีให้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น piano black นะครับ มือเปิดเป็นแบบโครเมียม ลำโพง tweeter มีให้นะครับ ด้านในน็อตไม่ขยับ ไม่ขันไม่ไขครับ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ครับ ตรวจเช็คมาแล้ว scuff plate ด้านล่าง สติ๊กเกอร์ยังไม่ได้แกะ คันนี้ผมย้ำก่อนนะ เพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้ทำสปานะครับ เข้ามาใหม่ๆเลย ผมเอามาจอดถ่ายเลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้ นะครับ ตรงบริเวณเบาะ นี่ฮะ สวยตึงไม่ยุบไม่ขาดนะครับ ได้เป็นเบาะ two-tone สีดำตัดแดง โอ้โห สวยมากครับ นี่ฮะ ใครหานะครับ รถสวยๆ คุ้มๆ ราคาประหยัดไป เจ็ดแสน คันนี้ตอบโจทย์ ใครจะไปซื้อป้ายแดงหยุดก่อนนะครับ มาซื้อคันนี้มาดูคันนี้ก่อน นี่ฮะ คุ้มค่าแน่นอนนะครับ ได้เป็นโฉมนะครับ Legender โฉมใหม่ โฉมปัจจุบันด้วยนะฮะ สวยมาก นี่ฮะ ตอนนี้นะครับ จะซื้อรถมือสองต้องซื้อแบบนี้ฮะ ต้องซื้อนะครับ ราคาประหยัดรถหน่วยงานนะครับ เพราะเขาจะประหยัดกว่าป้ายแดงไปประมาณนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ up ต้องว่ากันอย่างนี้ แล้วที่สำคัญ Fortuner เนี่ยซื้อง่ายขายคล่องเป็นรถที่ราคาแข็งในตลาด นะครับ นี่ฮะ ขับดีมีทรงต้องไป Fortuner เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาดูด้านหลัง นี่ฮะ สวยๆ นะครับ บริเวณแผงข้างประตู สวยเดิม นะครับ งานละเอียดนะฮะงานสะอาด นี่ฮะยังไม่ได้แกะเลยพลาสติกนะครับสวยๆ แบบนี้นะฮะตรงบริเวณเบาะ เบาะหลังนะครับดีไซน์ของ Fortuner นะครับจะเป็น หกสิบ สี่สิบ นะครับแล้วก็ปรับพับได้นะครับเป็นตอนสามขึ้นมานี่ฮะนั่งด้านหลังแบบนี้ นะครับตอนสามเราก็จะพับแขวน ห้าสิบ ห้าสิบ ซ้ายขวา นะครับนั่งได้แบบนี้ นี่ฮะ เป็นบุคลิกสีดำนะครับหลังคาดำ black top ดำแบบนี้ฮะสวยๆ โอ้โหนะครับใครได้ไปนี่คุ้มค่าแน่นอนคันนี้นะโทรด่วนเลยนะครับเบอร์โทรด้านล่างนะครับศูนย์หกสี่หกเก้าหกหกสามสามห้าหรือ add ไลน์เข้ามาคุยกันได้ นะครับติดขัดตรงไหนอย่างไรผมยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าหลายท่าน สงสัยนะครับว่าเงินเดือนเท่านี้ออกได้ไหมนะครับคันนี้เนี่ยนะฮะถ้าอยากฟรีดาวน์นะรายได้ประจำตรวจสอบได้ชัดเจนนะครับรายได้ประจำ สี่หมื่น up นะครับซื้อได้เลย ต้องเรียนอย่างนี้แล้วยิ่งถ้ามีเครดิตนะครับผ่อนบ้านผ่อนรถนะครับมีบัตรเครดิตอะไรต่างๆเนี่ยสอบถามกันเข้ามาได้นะครับทักเข้ามาได้นะครับผมยินดีให้คำปรึกษา ถัดมานะครับด้านล่างนี่นะครับ ล้อแม็กขอบยี่สิบหล่อจริงๆผมบอกเลยนะ แล้วก็คุ้มมากได้ยาง Dunlop Grantec เจ้าของเดิมนะครับพ่นกันสนิมมาให้เรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นพ่นกันสนิมนะ เรียบร้อยแล้วนะครับยางอะไหล่ต่างๆอยู่ครบแชสซีสวยๆไม่มีตัดไม่มีแต่งไม่มีต่อเห็นไหมฮะอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เลย นะครับด้านหลังไฟท้ายเป็นแบบ Light Guiding นะครับสวยๆสไตล์ของ Toyota เขาเลยด้านบนก็จะมีเบรกดวงที่สาม แอล อี ดี มีให้ shark fin ด้านบนมีให้ด้วยนะครับเซ็นเซอร์มีให้รอบคันนะคันนี้นะครับฝาท้ายก็เปิดแบบไฟฟ้าเปิดจากรีโมทก็ได้นะครับแล้วก็เปิดจากกลอนไฟฟ้า ด้านหลังตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ฮะไฟเลี้ยวไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี ให้เลยนะครับเปิดออกมา นี่ฮะสวยๆคุ้มๆฝาท้ายเป็นแบบกันหนีบ เพิ่มความปลอดภัยนะครับเวลาใช้งานนี่ฮะสวยๆคุ้มๆผมพาดูโครงสร้าง นะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมไฟท้ายนะครับท้ายแท้สแตนเล่ชัดเจน นะครับสวยๆสปอร์ตเมทอาร์คเดิม โรงงานนะครับนี่ฮะ เดิมๆเลยแต่เดี๋ยวผมต้องทำสปาให้นะน็อตไม่ขยับเลยฮะสวยๆนะครับน็อตไม่ขยับไม่ขันไม่ไขเดิมครับ ตรวจเช็คแล้วนะครับเดิมแน่นอนนะครับไฟท้ายสแตนเล่ไฟท้ายเดิมนะครับเนี่ยฮะจุดเชื่อมโยงสปอร์ตเมทอาร์คเดิมหมดนะครับไฟท้ายเดิมโอ้โหคันนี้สวยจริงนะครับถ้าจะเพิ่มพื้นที่ใช้สอยเราก็ปรับพับเบาะด้านหลังนะครับ ปึ๊บนี่ฮะดึงขึ้นมาปั๊บแขวนได้เลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะ นี่ฮะ ก็แขวนอย่างนี้ นะครับนี่ ปรับพับเพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้นะครับด้านหลัง ห้าสิบ ห้าสิบ ใส่ถุงก๊อฟนะครับหรือว่าอุปกรณ์แคมปิ้งต่างๆนี่ฮะคันนี้ตอบโจทย์นะครับเที่ยวได้ทั่วไทย สองจุดสี่ วี ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ สิบสามถึงสิบสี่ โลลิตรมีให้แน่นอนคันนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูตรงบริเวณคนขับกันต่อเลยนะครับสวยจริงครับ บริเวณคนขับนะครับตรงนี้ นะฮะกุญแจได้เป็นแบบ Smart Entry Keyless นะครับแล้วก็นี่ฮะตรงบริเวณแผงข้างประตูนะครับสวยๆได้เป็นพลาสติกตัดสลับกับหนังบุนุ่มนะครับ two-tone แบบนี้เลยนะครับสีแดงตัดกับสีดำนะครับ ครับ central lock ล็อกกระจกปรับพับไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะครับมือเปิดเป็นแบบโครเมียมชุดลำโพงกลางมีให้แน่นอนนะครับลำโพง tweeter มีให้นะครับซอกหน้าสวยๆฮะนี่ครับ น็อตไม่ขยับไม่ขันไม่ไขเลย นะครับตรงบริเวณนะครับที่วางแก้วน้ำนะครับเปิดออกมาก็นะฮะใบใหญ่ๆใช้ได้นะครับ push start มีให้แน่นอน นะครับด้านหลังก็จะมีปุ่มควบคุม power door แล้วก็เป็น parking sensor มีให้นะครับพวงมาลัยนี่ฮะเป็นแบบ multi function สไตล์สปอร์ตนะครับปรับได้สี่ทิศทาง สวยมากตรงนี้ก็จะมีเป็นวัสดุนะครับเป็น piano black ให้ นะแล้วก็มี cruise control ให้ด้วยตรงนี้ นะครับที่ขาดไม่ได้เลยคือนี่ฮะ paddle shift นะครับขับสนุกเปลี่ยนเกียร์สนุก นี่เลย นะครับหน้าจอก็จะเป็นแบบ ที เอฟ ที ผสมกับเข็มมาตรวัดนะครับแบบอนาล็อกให้ นี่ฮะสวยๆนะครับคันนี้เลขไมล์แสนสองเท่านั้นเอง นะครับสวยๆคุ้มๆหน้าจอนะครับได้เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนแบบนี้นะครับเก้านิ้วติดตั้งจากศูนย์ Toyota ให้เลยแล้วก็กล้องสามหกศูนย์มีให้ นะครับแอร์ได้เป็นแอร์แบบดิจิตอลออโต้ นะครับแล้วก็มีชุดต่อนะครับเชื่อมต่อ power outlet ต่างๆแล้วก็ wireless charger ของ iPhone มีให้นะครับตรงนี้ก็เปิดออกมามีเป็นที่วางแก้วน้ำใบใหญ่ๆให้นะครับวัสดุได้เป็น Kevlar ลายไม้ฮะสวยมาก นะครับเกียร์ได้เป็นแบบเนี่ยครับหก speed sequential shift นะครับมีให้แล้วก็ dual mode นะครับโหมดประหยัดโหมดเร่งแซงมีให้ นะ traction control เพื่อความปลอดภัยมีให้แน่นอนนะครับแล้วก็พนักแขนเป็นแบบหนัง บุนุ่มนะครับเปิดออกมาก็มีช่องเก็บของนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่ใช้ได้นะครับเบาะสวยได้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับนี่ฮะ ได้เป็นเบาะไฟฟ้าสวยๆนะครับบริเวณคนขับด้วยตรงบริเวณเสาบีด้านข้างนะฮะน็อตไม่ขยับ ไม่ขันไม่ไขเห็นไหมฮะสวยๆ บาร์โค้ดนะครับสติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆสวยเดิมหมดเลยนะฮะหูกรเดิม บนล่างนะครับชุดบนชุดล่างน็อตไม่ขยับเลยบริเวณ scuff plate นะครับสติ๊กเกอร์ไม่ได้แกะ แต่เดี๋ยวผมต้องทำสปาชุดใหญ่นะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ ลูกค้าหลายท่านชอบนะรีวิวแบบนี้แหละครับเอาแบบนี้เลยเพียวๆรถมาปุ๊บผมรีวิวปั๊บเลยกระจกนะครับนี่ฮะเป็นแบบไฟแบบออโต้ให้ ทั้งสองฝั่งนะครับทั้งคนขับและผู้โดยสาร headroom สะอาดสะอาดไฟส่องสว่างเป็นแบบ แอล อี ดี ให้แบบนี้ นะครับใครหา Fortuner นะครับสวยๆคุ้มๆ จัดไปเลยคันนี้เดี๋ยวผมพาดูตรงบริเวณห้องเครื่องยนต์กันต่อเลยครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับแน่นอนเราได้เป็นขุมกำลังดีเซล Common Rail นะครับบล็อก สอง จี ดี สองจุดสี่ ลิตรครับหนึ่งร้อยห้าสิบ ม้า ความประหยัดหายห่วงครับคันนี้ใช้ได้นะครับอึดถึกทนแน่นอนเรามาดูโครงสร้างนะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมครับนี่ฮะตรงบริเวณคานหม้อน้ำนะครับผมชี้ชัดให้ดูนะครับทุกๆคลิปเลยนะครับนี่ฮะน็อตเดิมๆนะครับด้านหน้าฝั่งซ้ายปั๊ม L นะครับสวยๆไล่เรียงกันมานี่ฮะตรงบริเวณ หม้อน้ำนะครับสติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆชัดเจนนะครับนี่ฮะ นะครับตรงบริเวณท่อยางนะครับนุ่มๆนะฮะไม่กรอบไม่แตกอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนี้ นี่ฮะ ไล่เรียงกันมานะครับตรงบริเวณด้านขวานะครับมีปั๊ม อาร์ ชัดเจนนะครับอันนี้คานเดิม คานหม้อน้ำเดิมเลยครับถัดมานะครับตรงบริเวณแขนหน้า เชื่อมโยงกันนะครับนี่ฮะระหว่างตัว body นะครับคานหม้อน้ำแล้วก็แขนหน้าสวยๆแบบนี้ นะครับไม่มีรอยตัดรอยแต่งรอยต่อหรือว่าเป็นรอยสีเพี้ยนแต่อย่างใดมั่นใจได้ไฟหน้าไทยไทโคอิโตะนี่ฮะต้องแบรนด์นี้นะแท้ๆเดิมโรงงานนะครับจุดเชื่อมโยง นะครับ spot เม็ดอาร์คระหว่างตัวแขนหน้ากับตัว body เดิมๆแบบนี้นะครับ marking เดิมโรงงานครับไล่เรียงกันมานี่ฮะตรงบริเวณปั๊มแม่ปั๊ม เอ บี เอส นะครับแห้งๆสวยๆเดิมๆแบบนี้ นะครับ ตรงบริเวณขอบเครื่องเห็นไหมประเก็นฝาเครื่องแห้งๆสวยๆไม่มีน้ำมันหยดเยิ้มครับ นี่คือรถเกรด A นะครับรถหน่วยงานข้อดีคือเขาเช็คระยะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมีคนช่วยดูรถให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับตรวจเช็คระยะมาตลอดเลยมั่นใจได้นี่ครับปั๊มโตโยต้า ตรงฝากระโปรงนี่คือฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอนนะครับน็อตไม่ขยับ ไม่ขันไม่ไขเลยนะครับนี่ฮะไล่เรียงกันมานะครับตรงตรงบริเวณสติ๊กเกอร์ต่างๆสติ๊กเกอร์คำเตือนสวยๆนะย้ำทุกคลิปนะครับว่าด้านนอกสีอะไรก็ตามด้านในต้องเป็นสีเทาแบบนี้ครับนี่คือรองพื้นเดิมแท้โรงงานของ Toyota นะครับสติ๊กเกอร์เหรียญบาทสวยๆ นี่ฮะน็อตไม่ขยับ ไม่ขันไม่ไข นะครับสวยๆตรงบริเวณแผ่นเพลทบริเวณหมุดย้ำอยู่ในสภาพสมบูรณ์ผลิตเดือนมีนาปี ยี่สิบเอ็ด ชัดเจนนะครับตัว body แขนหน้าเชื่อมโยงกันสวยเดิมไฟหน้าแท้ไทโคอิโตะจบตรงนี้แล้วก็แบตเตอรี่นะครับเปลี่ยนให้ใหม่ ซี ซี เอ ต่ำหรือเกินอายุนะครับเราเปลี่ยนให้ใหม่ฟรีเลยเนี่ยฮะมั่นใจได้นะครับซื้อรถกับวินเพชรยนต์ สำหรับท่านไหนที่กำลังมองหารถ พี พี วี เจ็ดที่นั่งสวยๆ คุ้มๆไว้ใช้นะครับ Legender คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับได้เป็นรุ่น สองจุดสี่ วี เลยนะฮะ Legender ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับเช็คระยะศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไมล์แสนเดียวเท่านั้นเองนะครับเช็คระยะศูนย์เช็คระยะใหญ่มาเรียบร้อยแล้วนะครับมั่นใจได้ป้ายแดงออกห้างคันนี้เกือบเกือบล้านแปดแต่วันนี้ค่าตัวคุ้มๆไปเลยนะครับเพียงหนึ่งล้านกับ ห้าหมื่น เท่านั้นเองลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับผ่อนเดือนละ สองหมื่น เท่านั้นเนี่ยฮะรายได้ สี่หมื่น ซื้อคนเดียวจบเลยนะครับไม่ต้องค้ำเบอร์โทรด้านล่างครับศูนย์หกสี่หกเก้าหกหกสามสามห้านะครับ add ไลน์มาได้เลยลูกค้าต่างจังหวัดทั่วไทยเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยครับสะดวกสบายมั่นใจได้ซื้อรถกับวินเพชรยนต์นะครับคุณจะได้แต่รถเกรด A แบบนี้ไว้ใช้แน่นอนวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามและรับชมนะครับรถ พี พี วี สวยๆเจ็ดที่นั่งเข้าใหม่คุ้มค่าน่าใช้แค่ไหนฝากติดตามกันด้วยครับวันนี้วินเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ